ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอโอบกอดเธอทางใจ คุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตักเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากหนีฝนพรำไปกอดเธอฉันได้แต่ส่งความคิดถึงล่องลอยไป ผ่านไปหาเธอนะคนที่อยู่แสนไกลทำไมหน้าฝนต้องหนาวต้องเหน็บหนาวหัวใจ ห่มผ้าเป็นสิบพื้นก็ยังไม่อุ่นหนาวหัวใจเนิ่นนานรอวันที่ฉันจะเจอเธอฉันฝันละเมอว่ามีเธอนอนข้างกายตอนนี้กอดหมอนข้างแล้วจินตนาเป็นหวานใจจะถึงวันนั้นเมื่อไรเธอก็ได้หายคิดถึงเลย จะก็ได้หายคิดถึงเลย
จีบยากนักรักหมอเก๊ตอนที่20พี่มาที่นี่เพราะไอ้คิดใช่ไหม เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวอะไรกับคิดเลยนะปอ พี่โกหก ผมดูออกว่าพี่โกหก ชอนไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาอ้างให้ปอเชื่อแต่การที่ปอเข้าใจไปเป็นแบบนั้นมันทำให้ชอนใจไม่ดีเลย เขาไม่ได้คิดอะไรกับคริสอย่างที่ปอเข้าใจ แต่ว่าจะบอกความจริงก็ไม่ได้ ดังนั้นชอนจึงตัดสินใจที่จะทำบางสิ่งเพื่อให้ปอเลิกคิดแบบนั้น แม้ปากจะคอยพูดปฏิเสธแต่ใจกลับแคร์อีกฝ่ายมากจนไม่อยากให้ปอเข้าใจผิดและไม่อยากเสียปอไป มันช่างเป็นความคิดที่เห็นแก่ตัวเหลือเกิน ร่างบางขยับตัวก้าวขาขึ้นมานั่งคร่อมร่างหนาที่นั่งอยู่ฝั่งคนขับ การกระทำนั้นทำให้ปอถึงกับตกใจ เพราะไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะทำแบบนี้ พี่จ๋า นี่พี่จะทำอะไร มือของชอนเอื้อมไปดึงตัวปรับเบาะดันเบาะให้เอนไปด้านหลังและมองจ้องหน้าคนใต้ร่าง พี่จ๋าครับ เงียบนะ นายเลิกถามเลิกสอบสวนฉันสักที ฉันคิดถึงนายแทบบ้าเลยนะ เรามาทำอย่างอื่นดีกว่ามานั่งคุยกัน อย่างเดียวไม่ดีกว่าหรอ ปอนิ่งเมื่อได้ยินประโยคนั้นจากชอน พร้อมกับหัวเราะอยู่ในใจและคิดไปว่าร่างเล็กจะต้องทำอะไรที่น่าตื่นเต้นอย่างที่เขาคิดแน่นอน นี่ถ้าพี่ไม่เมาก็ผีเข้าใช่ไหม แต่ว่าเป็นแบบนี้ผมก็ชอบนะ ปากอยากยกยิ้มมุมปาก เขาฉีกยิ้มกว้าง สองมือโอบกอดเอวบางไว้หลวมๆ ฉันแค่อยากให้นายเชื่อ ว่าฉันกับคลิปไม่ได้เป็นอะไรกัน ทำไมพี่ต้องทำถึงขนาดนี้ พี่ทำเหมือนกับว่า ต้องการปกป้องอะไรมัน เลิกพูดไร้สาระแล้วจูบฉันสักทีนะ ปออึ้งที่ชอนพูดแบบนั้น เพราะครั้งนี้ชอนดูต้องการเขามาก แต่เมื่อโอกาสมาถึงแล้ว ปอก็ต้องทำตาม สองมือหนาจับที่แก้มบาง และดึงตัวชอนให้โน้มลงมารับจูบจากปากตน สองปากประกบเข้าหากัน ลิ้นร้อนแทรกซ้อนเข้าไปในโพรงปาก ต่างตักตวงน้ำหวานจากปากของอีกฝ่ายอย่างเร่าร้อน สองมือหนาบีบเค้นที่บั้นท้ายกลมกลึง ที่ตอนนี้กำลังนั่งทับกลางกายที่กำลังพองตัว ขอโทษที่อ่านสะดุดนะครับทุกคน แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าจะมี NC นิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเข้าไปตามอ่านกันในลิงก์ที่ใต้คลิปกันแล้วกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเดียก็จะอ่านในส่วนที่เหลือที่ไม่ใช่ NC ต่อนะจ๊ะ เวลาผ่านไปจน5 ทุ่ม ปอขับรถมาจอดที่ชายฝั่งทะเล เขาหันไปมองดูชอนที่กำลังหลับสนิท ก่อนจะเอื้อมมือไปหยิบเสื้อที่เบาะหลัง เอามาห่มตัวให้ร่างบาง ผมเชื่อว่าพี่ไม่ได้คิดอะไรกับไอ้คริส แต่พี่ก็ไม่ได้บอกความจริงเรื่องทั้งหมดเหมือนกัน ผมอยากจะช่วยพี่จริงๆนะ พี่อย่าโกหกอะไรผมเลยจะได้ไหม ในขณะที่ปอพูด ร่างบางก็ขยับตัวหันหนีไปอีกทาง มือหนาก็จับเสื้อที่มันล่นลงออกจากตัวชอน เอามาปิดให้ร่างบางตามเดิม เมื่อชอนหันมาอีกทางก็ลืมตาขึ้นมา เขาไม่ได้หลับอย่างที่ปอเข้าใจ ดังนั้นประโยคที่ปอพูดมาชอนจึงได้ยิน แต่ฉันไม่อยากให้นายต้องมาเดือดร้อนเพราะฉันนะ ชอนได้แต่คิดในใจก่อนที่จะเคลิ้มหลับไปจริงๆ ตี 5ฟ้าใกล้สางแล้ว ปอออกมายืนรับลมเย็นที่ชายฝั่งและกำลังมองดูพระอาทิตย์ขึ้นที่สุดขอบทะเลลึก ชอนลืมตาตื่นมาก็เห็นปอยืนอยู่ด้านนอกรถ เขาจึงสวมเสื้อผ้าก่อนจะออกมาหาปอ นายทำอะไรอยู่ ปอหันมามองและยิ้มให้คนที่กำลังเดินมาทางด้านหลัง กำลังดูพระอาทิตย์ขึ้นครับ พี่มาดูด้วยกันสิ เขาพูดพร้อมกับกางแขนออกรอรับร่างบางที่เดินเข้ามาซบอกแกร่ง นายไม่หนาวเหรอ ลมเย็นพัดมาแรงจนฉันสั่นไปหมดแล้ว ผมกอดพี่ไว้ แค่นี้ก็ไม่หนาวแล้วครับ เขาพูดบอกพร้อมกับกอดคนพี่เอาไว้ในอ้อมอก ก่อนจะเอ่ยพูดอีกประโยค ผมรักพี่จ๋านะครับ ผมอยากอยู่กับพี่ไปตลอดกาล แล้วพี่ล่ะ อยากอยู่กับผมไหม ชอนเงียบไป เขาไม่ได้ตอบคำถามนั้น ทำให้ปอเข้าใจและเอ่ยพูดต่อ ผมจะรอจนกว่าพี่จะพร้อมนะครับ ฉันขอโทษนะปอ ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องคิดมากนะพี่จ๋า มือหนากอดรัดร่างบางแน่น เขาเสียใจที่ชอนปฏิเสธความรักของเขา แต่เขาก็ดีใจที่ชอนเองก็รักเขาแล้วเช่นกัน คนทั้งสองรักกันแต่ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ มันเป็นอะไรที่เจ็บปวดอยู่ลึกๆ เพราะพวกเขาคงทำได้แค่เพียงคิดถึง และมาเจอกันได้บ้างในบางเวลา ชอนกลับมาที่เจเจกรุ๊ป เขาเดินเข้าลิฟต์และกดไปที่ชั้น 35 เมื่อขึ้นมาถึงชั้น 35 ประตูลิฟต์เปิดออก เขาก็โดนลูกน้องของแจ็คสันฉุดกระชากลากตัวไป ร่างบางที่ไม่รู้ว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น ก็เดินตามร่างหนาเข้าไปแบบงงๆ เมื่อเดินเข้ามาหยุดยืนอยู่ที่หน้าโต๊ะทำงานของแจ็คสัน แจ็คสันก็หันหน้ามา แล้วตบเข้าไปที่ใบหน้าของชอนอย่างแรง หลังจากนั้นก็หันมาตบหน้าของคริสด้วย คริสรู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันคืออะไร แต่สำหรับชอนนั้น ตอนนี้กำลังงงและไม่เข้าใจ นายทำแบบนี้ทำไม ตบฉันทำไม ฉันทำอะไรผิดงั้นเหรอ ชอนกุงคอถามอีกฝ่ายด้วยความขุ่นเคืองใจ ค่ะแล้วก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับจีบยากนักรักหมอเก๊ตอนที่ 20 ตอนนี้จะสั้นหน่อยเพราะว่าเดียตัดฉาก NC ออกไปนะครับทุกคนก็ไปตามอ่านเอานะครับ <laughs> จริงๆคือแบบ มันก็มีหลายจุดนะที่เดียคิดว่าเอ๊ะมันก็น่าจะอ่านลงได้นะแต่ไม่เสี่ยงดีกว่าครับเดี๋ยวช่องเกิดปัญหาขึ้นมามันจะยากนะวันดีคืนดีเดียหายไปทุกคนจะหาเดียไม่เจอนะเอาเป็นว่าตามไปอ่านกันในลิงก์ดีกว่าครับหรือสำหรับใครที่ไม่จำเป็น กับสำหรับ NC คือไม่อ่านก็ได้อันนั้นก็ฟังได้อย่างเดียวเลยจ้าไม่ต้องกดเข้าลิงก์นะอ๋อแล้วก็ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนะครับทุกคนกดเข้าไปดูกันได้จ้า ตอนนี้ยังมีการเปิดจองอยู่นะครับใครที่สนใจก็อย่าลืมทักไลน์เข้าไปคุยกันได้นะ ข้อมูลต่างๆทักแบบไหนอะไรยังไงก็ใต้คลิปเหมือนเดิมเลยครับทุกคนกดเข้าไปดูรายละเอียดที่ใต้คลิปกันได้เลยจ้าขอบคุณโดเนทที่ ทุกคนส่งมาให้ด้วยนะคือเดียไม่รู้เลยแหละว่าใครที่ส่งมาเนาะมันไม่มีชื่อบอกอะ่ะแล้วก็คนที่ส่งมาก็ไม่ได้ทักมาบอกด้วยแต่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับผู้ที่ช่วยร่วมสนับสนุนอย่างไร้นาม สนับสนุน นะถูกต้องแล้วใช่ไหมรู้สึกว่าลิ้นแข็งแล้วมันก็พันกันอีกแหละ วันนี้ก็ อัดติดติดกันหลายคลิปเลยครับผมก็เลยอาจจะ มีความเบลอหนักปากหนักลิ้นไปหน่อย <laughs> นะคะยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะหากมีอะไรผิดพลาดไป แล้วเดี๋ยว กะว่าเดี๋ยวจะลงต่อกันหลายคลิปอยู่เหมือนกันวันนี้เดี๋ยวรอชมกันนะครับผม เอาเป็นว่าเดียขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย